โอเคนะครับ ต่อไปเราจะพูดกันถึงเรื่องของปริมาตรและพื้นที่ผิวในส่วนของกรวย ลักษณะของกรวย ก็คือ ทรงกระบอกนี่แหละ แต่แทนที่จะเป็นลักษณะของ ขอบ มีลักษณะของหน้าตัดเท่ากันตลอดเป็นแบบปริซึมแต่มันกลายเป็นคอดที่ปลายเป็นจุดแหลม เรียกง่ายคือเหมือนคล้ายๆกับพีระมิดนั่นแหละ นะครับมาดูกันครับ 1. พิจารณารูปของกรวย ตรงไหนเขาเรียกจุดยอดครับ จุด A ครับคือจุดยอด นะครับ จุดยอดคือจุด A นะครับสูงตรงคือตรงไหนครับสูงตรง สูงตรงก็คือแนวดิ่งจากจุดยอดลงมาที่ หน้าตัดที่พื้นข้างล่างเพราะฉะนั้นสูงตรงก็คือเส้นตรง A B สูงเอียงคือตรงไหนครับ สูงเอียงคือเส้นตรง A C ครับ และตัวฐานล่ะ ฐานก็คือ หน้าตาที่เป็นวงกลมนี่แหละครับ ที่มีตรงนี้คือรัศมีคือ BC ตกลงรู้จากส่วนต่างๆของ กรวยแล้วนะครับ มาสังเกตกรวยอย่างหนึ่ง A B C ตรงนี้คือสามเหลี่ยม ครูเขียนก่อนสามเหลี่ยม ถ้าดูจากรูปจะเห็นสามเหลี่ยม A B C อยู่ สามเหลี่ยม A B C ตรงนี้เป็นความฉาก มันคือสามเหลี่ยมมุมฉาก แสดงว่าถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยนักคณิตศาสตร์เวลาทำโจทย์จึงมักจะต้องเอาเรื่องของสามเหลี่ยมมุมฉากมาปนเปให้เราเรียนเสมอ เพราะฉะนั้นไม่พ้นเรื่องนี้เดี๋ยวจะต้องเจอกับพีทาโกรัสแน่ๆเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มรู้จักกับหรือเรามาทบทวนเรื่องพีทาโกรัสกันก่อน พีทาโกรัสบอกว่า ถ้าเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่หนึ่งรูป แล้วก็ มีความยาวตรงข้ามมุมฉากให้ความยาวเป็นตัว A เล็ก ด้านที่ประกอบเป็นมุมฉาก2ด้านนี้เป็นตัว B กับตัว C เขาจะบอกว่า เขาค้นพบว่า เอาเจ้า A เนี่ยนะความยาว A เนี่ยมายกกำลังสองให้อยู่คนเดียวนะ ส่วน B มายกกำลังสอง บวกกับตัว C บวกกันกำลังสองบวกกันจากความยาวเท่ากับ A ยกกำลังสอง อันนี้เป็นสูตรอันหนึ่งที่ต้องรู้ เป็นเรื่องของพีทาโกรัสที่ต้องรู้ นะครับ ต้องรู้แต่โอกาสที่จะใช้ถ้าตอนนี้เดี๋ยวครูบอกว่าเป็นส่วนใช้น้อยครูอยากให้จำตัวนี้ ต้องจำนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากให้จำเลยนะครับ ชุด ถ้าตรงด้าน ประกอบมุมฉากคือตัว B คือตัว C และตรงข้ามมุมฉากคือตัว A A เนี่ยตามมาตรฐานแล้วมันจะเป็นด้านที่ยาวที่สุด เพราะนั้นครูบอกว่า เลขชุดต่อไปนี้เพื่อความง่ายในการทำโจทย์ควรจะจำเลย ถ้า B ความยาว 3 C ความยาว 4 A มาจากความยาว 5 ชุดที่ 1 นะ 3 4 5 ชุดที่ 2 ถ้า B 5 C ยาว 12 ด้าน A จะต้องยาว 13 ถ้าตรงนี้ 7 ตัวถัดไปจะเป็น 24 ตัวถัดไปจะเป็น 25 ถ้าตัวหน้าคือ 8 ตัวถัดไปคือ 15 และตรงข้ามมุมฉากจะยาว 17 โอเคนะครับ 4 ชุดนี้ควรจะต้องท่องจำ 4 ชุดนี้ท่องจำได้มันจะบอกอะไรเราอีก บอกว่าเราสามารถขยายชุดออกมาเป็น จาก 3 4 5 สามารถขยายสัดส่วนเป็น 2 เท่าเป็น 6 8 10 ได้ อาจขยายเป็น 4 เท่า 4 3 12 4 4 16 4 5 20 ได้ แสดงว่าถ้าเราเจอด้านหนึ่ง 12 ด้านหนึ่ง 16 ด้านหนึ่งเข้ามุมฉากก็ต้องยาว 20 ถ้าเจอ 5 12 13 เราอาจจะปรับเป็น 10 24 26 ก็ได้ เอานะ การท่องจำพวกนี้ได้มีประโยชน์อย่างหนึ่งคือตรงนี้ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งถ้ามันจำเป็นต้องใช้ มีอีก 2 ชุดที่อยากให้จำนะตอนนี้เลย จดและจำนะตอนนี้ซะเลย ก็คือ 1 1 ด้านตรงข้ามมุมฉากจะคือรูท2แล้วก็อีกชุดหนึ่งถ้าด้านหนึ่ง 1 ด้านหนึ่งรูท3ด้านตรงข้ามมุมฉากจะเข้ากับ 2 1รูท3 2 ชุดนี้เป็นชุดตระกูลมุม 45 องศา 45 องศา และก็ 90 องศา ชุดนี้เป็นชุด 30 องศา คู่ 60 องศา คู่ 90 องศา เอาละครับ ต้องท่องจำนะครับตรงนี้ หมายความว่ายังไงนะบอกแล้วตรงนี้เลย สมมุติเราไปเจอโจทย์ข้อหนึ่งบอกว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นเดี๋ยวขอครูวาดให้คล้ายๆกับความเป็นจริงเลยแล้วกัน เอาใหม่นะ อุ้ยขอโทษครับ เดี๋ยวขอวาดคล้ายๆความเป็นจริงเลย สมมุติว่าครูมีกรวยรูปหนึ่ง แล้วบอกว่า สูงตรงนะครับ สูงตรงเท่ากับ 15รัศมี 8 เราจะรู้ทันทีเลยเราไม่ต้องคิดละ 8 15 ตรงข้ามมุมฉากมันควรจะต้องเป็นชุดนี้เนี่ย8 15 17 เพราะนั้นชุดนี้ตอบเลย 17 เพราะนั้นเราจะรู้ตรงนี้ 17 โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องไปคำนวณเรื่องของพีทาโกรัส ไอ้ตรงนี้ท่องจำทำให้เกิดเหตุการณ์มันง่ายขึ้น เดี๋ยวกูจะไปยกตัวอย่างให้ฟังตอนหลังนะครับ ถัดไป ถัดไปนะครับ การหาพื้นที่ผิวข้างข้อ2นะครับ โจทย์พื้นที่ผิวข้างของกรวย พื้นที่ผิวข้างนะครับ จดเลยนะครับ พื้นที่ผิวข้างของกรวยเท่ากับ พาย คูณ r คูณ l l คืออะไร L คือ สูงเอียง สูงเอียงคือตรงนี้ แนวนี้ครับคือ L นี่คือสูงตรง นี่คือรัศมี ตรงนี้คือรัศมี เพราะนั้น ท่อน 2.1 กรวยอันหนึ่งสูง 24 เซน รัศมีฐานกรวยยาว 7 เซน มีพื้นที่ผิวข้างเท่าไหร่ พื้นที่ผิวข้างเท่ากับ 22 ส่วน 7 พาย คูณ r r คือ รัศมี 7 คูณ L อ้าวปัดโถ L เราไม่รู้นะตอนนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ กรวยอันหนึ่งสูง 24 ตรงนี้ 24 รัศมีตรงนี้เท่ากับ 7 7 24 และอีกเลขหนึ่งตรงข้างมุมฉาก ย้อนไปดูสิ นี่ไง 7 24 25 นี่ไง ใช่ไหมครับ 7 24 25 นี่ไง อ้าว ตรงข้างมุมฉากก็ต้อง 25 สิ เพราะฉะนั้นตรงนี้ L จะเท่ากับ 25 พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้าง เท่ากับ พาย r l 22 ส่วน 7 คูณ 7 คูณ L คือ 25 7 ตัด 7 25 คูณ 22 25 คูณ 22 2 5 10 2 2 4 เป็น 5 50 550 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 550 พื้นที่ผิวข้างกรวยข้อนี้คือ 550 โอเคนะครับ เริ่มจาก 2.1 ก่อน เดี๋ยวครูพยายามจะทำคลิปทำเทปให้มันสั้นๆนะครับ และเดี๋ยวจะได้คุยกันง่ายๆขึ้นนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ดูทบทวนบทเรียนได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวรอต่อกรวยภาค 2 แล้วกันนะครับ ตอนนี้กรวยภาค 1 จบก่อนนะครับ